โอเคเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับผม MR_FhouGamer แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft ไม่ใช่ไหมครับ เกมอะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นเกมที่เป็นเด็กมันเที่ยวสวนสนุกนะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะก็
แล้วก็อยู่กับ
น้องฟ้านะคะก็จะอัดคลิปนะคะกำลังลงอยู่ตอนนี้นะคะก็เลยอัดกันไม่ได้นะคะเพราะว่าเด็กมันเยอะนะคะอืม
เฮ้ยกลายเป็นยักษ์แล้ว
ไม่รู้นะคะ สวัสดีไม่รู้
ผมกลายเป็นไททันแล้ว คุณมองในโรงที่คุณเข้าไปเมื่อกี้ดิ มองเข้าไปแล้วคุณก็จะเห็นไททัน
ไม่แน่ใจนะคะแต่ไม่เห็นเลย
ต้องซื้อไททัน
ไปเล่นสวนสนุกกัน
คุณลองดูแปลงร่างไททันดิ เราจะมาเล่นสวนสนุกกันนะ อ๋อผมมองเห็นทั้งโลกเลย
อืม อืมอืมอืม
ลงมาแล้ว คุณอยู่ไหนอะเข้ามายัง
กำลังขึ้นไปแล้วไฟหออยู่
ผมกำลัง รถไฟเหาะเหรอ ไหนวะ รถไฟเหาะเจอแล้ว
มีคำว่าไงนะ
นี่ใช่ไหมมาเล่นตรงนี้กันนะ คุณไปแล้วรอผมก่อน
รอก่อนโอ้ ปากมันมาแล้วด้วย
เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปดีรถไฟเหาะ
เฮ้ยโอ้โห ยอดอือหือ
จำลองชีวิตการเล่นสวนสนุก
โอ้
สวัสดีท่านผู้ชมขอได้
โอ้ต่อไปเราไปเล่นนั่นกันไปที่เขาตรงนู้นอ่ะโอ้โหน่าท้าทาย
อ้าวอยู่ข้างหลังเหรอเออเห็นแล้วโอ้น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนตัวละครก่อน part หน้าเราก็จะไปเปลี่ยนตัวละคร
ว้าวดูสิ
มันเสียวขนาดมันไม่เสียวอ่ะ อะไรวะ
มันไม่เร็วเลยอ่ะอยากลงแล้วอ่ะ
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อมันช้าๆเร็วๆบ้างช้าๆเร็วๆบ้างไม่เห็นเลย
มันลงไม่ได้ มันไม่ดีมันไม่สนุกเลยอ่ะ
เราสร้างสร้างสร้างสวนสนุกของเราได้ไหม
ไม่ได้ เฮ้ยมีสวนสนุกรวม น่าเดี๋ยวเราไปเล่นไอ้ที่หมุนๆกันแบบเมื่อกี้แบบเอ้ยมันจอดแล้วไม่ใช่ เราจะเดินยังไงอ่ะขอมองเดินพอสั้น
ไปสิไปสิ รถไฟ
อืม
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เมื่อไหร่จะจบเนี่ยเหนื่อย
อ้าวทำไมข้ยายออกไม่ได้
ถึงแล ว ไม่ขยันไม่ได้นะ
กลายเป็นไททันแล้วสิ
อืม
ออกแล้วสิก็ออกแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ้าวออกยังไงอ่ะ
เออนั่นดิมันออกไงวะ กระโดดออกเปล่า ออกกระโดด
แล้วกระดาษอ๋อ
อ๋อมันจบรอบแล้วมันก็จะเอาออกมาให้
เอาเล่นไหนต่อเดียว เดี๋ยวไฟเหรอ
เราเราไปเป็นไททันอีกสักครั้งนะ เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นไททันให้ดูเข้าปราสาทแป๊บ ไปดูเข้าประตูปราสาทตรงนั้นแหละ
ไปเล่นถ้วยชาดีกว่า
ไหนถ้วยชาไหนตรงนี้
โอเคค่ะต่อ
ไม่รู้เอ้ยมามีไอ้นี่ด้วย มาอะไรไม่รู้อ่ะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
นี่แหละกำลังจะ
เด็กแย่ง เด็กแย่งขึ้นเอ้ยของฉัน ไอ้นายนั่งกับฉัน
อ้ายฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ไม่ ออกไม่ได้ไอ้
ไปกันเถอะยืย มันเล่นยังไงเนี่ย
ไหนฟ้างอ่ะรอเวลามันก่อนอีกเจ็ด เตรียมตัวรอเอ้ยฟ้างไปไหนอ๋อในนั่งในนั้นหนูน่าจะนั่งด้วยกันแท้
โอ้ย
อยู่ที่ไหน เอ็ด
ออก
ปิด
ลองตั้งค่าดูสิ
ต้อง เดี๋ยวเพิ่งตั้งค่าเลยออกมานั่นแหละปรับมุมมองต้องสั้นดีกว่า เริ่มแล้วไป
เออ
โอ้ หัวโอ้ โอ้
หัวนะคะท่านผู้ชม
โอ้
โอ้ย
โอ้ กลายเปลี่ยนเป็นเดอะพันโหลโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ตัวเราหรือศพตายเนี่ย
โอ้โหสนุกมาก
สนุกมากมากเลย
นั่นแปลว่าผมก็อยู่อันเดียวกับคุณใช่ไหม เครื่องเล่นเดียวฝั่งเดียวกับคุณ เออ
หมุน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 
เออเด็กตาย
โอ้โห
เครื่องเล่นอย่างนี้ใครทำมาได้มั้งเนี่ยโอ้ย
ผู้ชมคะ ถ้าใครปวดหัวนะคะ จบคลิปไปเลย
เอออะไรผมเปิดแล้วมันสั่นเออมึนมึนเออจบยังจบรอบยัง
ครับ ไม่ต้องดูเลยนะคะ จบอย่างนี้เจ็บแล้วนะเนี่ยโอ้โห
จบยังโอ้โหเหนื่อย
หาที่เลยนะคะท่านผู้ชมใกล้จะจบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบช้าๆเลยนะ ช้าๆเลยนะ
โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกมากเลย
ช้าๆเลยนะ เพียงว่า
ก็กระตุกมากเลยนะครับก็ขออภั
ไม่
ย
ไม่ ไม
แล้วก็มีไหม้มานะครับ
่ นั่นคือเรา
โอ้ยจบยังครับจบยังจบยังผมปวดหัวแล้วโอ้โห คุณคุณอยู่สีเหลืองใช่ป่ะ
อืมแต่ไม่ได้อยู่อันเดียวกับคุณ
ไปอยู่เครื่องเล่นอันเดียวไอ้เครื่องเล่นฝั่งเดียวกันสีเครื่องเล่นมันแยกสี
จบแล้วฉันอยากกระโดดออกจากที่นี่มาก
โอ้ยจบยัง จบยัง พอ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 จบสิจบ เฮ้ยจบจบจบพอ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 ผมเลิกผมเลิกเอ้ย
จบยัง
ยัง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 เครื่องเล่นยังหมุนอยู่ ใจจบแล้วอีกไม่นานหรอกแล้วคุณ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้จบแล้วใกล้จบ
ปิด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 จบปิดจบปิดจบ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 ได้ยังจบได้ยัง ไอ้พอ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 จบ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 บอกก็จบ
เหนื่อยนะคะ
ใช่ จบใช่โอ้โหอันนี้ก็พยายามอย่ามาเล่นอันนี้แล้วกันนะครับ เฮือเฮือ
หยุดเลยค่ะ เหนื่อยใจแล้วนะคะเนี่ย แต่ก็ได้ราคาเพิ่มแล้วนะ
เฮ้ย เย้
เดี๋ยวนะ
สนุก
ลงจากนี่เราต้องไปหาที่อ้วกก่อนเลย
เออเออเอาคือว่า
ยังไม่จบอีกอ่ะ
อ้วกตรงนี้นี่แหละเออ เออหมุน หมุนจะเป็นจะตายเออ จะตายอยู่แล้วช่วยด้วยพอพอพอเลิกยังเนี่ยยังไม่มีให้เลิกเลยเหรอ
ทำไมคุณไปในหน้าจออย่างนั้นน่ะ
ไม่นานเหรอ
ทำไมหน้าจอเขาจะเป็นแบบ
อ้าวเหมือนไม่ฟังแล้วอ่ะโอ้ดิ
โอ๊ยอะไรเนี่ยอย่างกับ
เออ
หมาตายเน่าเลยดูสิ
เออเหม็น
อีกกี่นาทีเนี่ยก็จะจบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคันตูดเลย
อีกสองเออจบแล้วเย้
จบแล้วสักทีอ้วกกันเถอะ ไปหาที่อ้วกเร็ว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 
เฮ้ยมีรถด้วย
เฮ้ยเล่นรถไฟเอ้ยเล่นรถชนกันดีกว่า
มามามาผมสีแดงผมสีแดงเอ้ย
วิ่ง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  โอ๊ยโอ๊ยอ้าวขึ้นไม่ได้ค่ะเลื่อนไปแล้ว
เออเราต้องรอรอบต่อไป
ถ้างั้นไปหาอะไรเล่นฆ่าเวลาก่อน
โอ้ยมีของเล่นซะด้วย
เล่นอะไรดี
ไอเนี่ยไอเนี่ยอันเนี้ยไอเสานี้น่าเล่นอ่ะลองไปดูนะ เฮ้ยมีรถแข่งเล่นด้วยน่าลอง ลองเล่นดู
รถหนัก โอ๊ยแหลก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 
เดี๋ยวตั้งค่า option ก่อน ตอนนี้ก็ต้องต้องออกจากเซิร์ฟเวอร์โอ้ยกระตุกกระตุกออกได้ก่อนแล้วก็ เล่นไอ้นี่กันเลย
อืมหารถติด
นี่ไอ้นี่ มันคืออะไรอะมานั่งกับผมแล้ว มันเริ่มแล้วอะ กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
กระโดด
อันนั่งข้างๆผมอะ
อืมมาแล้ว
เอาคุณนั่งไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่เหรอ
อืม
อ๋อไม่ใช่
อีกอันแล้วเออ
อ๋อ ไม่ขอคือ
อันอันเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่งกัน
ไม่คุณไม่ผมไม่เห็นนะ
ว้าว
โอ้บินได้ด้วย
เเราคือพระเอกพิทักษ์โดมาเกียฮู
โอ้บินบนบนบนโอ้ยเห็นเป็ดเซลฟี่ด้วย
โอเป็ดนายน่ารักจิ
เดี๋ยวดูเขาตั้งอย่างนี้ดีกว่า
อ้าว น่าจะอ๋อ
อ๋อนี่ไง Happy Time อีกร้อยเจ็ดสิบห้าจะหยุด
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ด เฮ้อเด็กตายแป๊บ
อะไรเนี่ย
ต่อไปเราเล่นอะไรเดี๋ยวเรามองดูก่อนดีกว่า
อืมเล่นกันสิไปหาอะไรกินก่อนไหม
มันจะลงแล้วก็ขึ้นอีกรอบสองสามรอบมันก็จบ ถึงถึงจบจบจบ
ทำไมสวนสนุกเป็นอย่างนี้เนี่ย
สนุกนี่ให้เด็กเล่นหรือให้ใครเล่นอ้อจบแล้ว
อ้าวจบเลยค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ จะกลางคืนใช่ไหมเนี่ยแฮปปี้เนี่ย หาร้านอะไรกินก่อนนะ เฮ้ยหีบสมบัตินี่ไง
ไม่มีอะไรเลย
มีได้
นายไปเปิดหีบสมบัติทำไมอ่ะ
แต่เขามีให้เรา
เด็กดื้อ ไปเราไปหาอะไรเล่นกันดีกว่าไป
เฮ้ยรถมันเสร็จแล้ว
เราไปหา อะไรตั้งนานหรือเปล่าเนี่ย
ตึงตึ
เออ
ง
ไอ้เครื่องนี้อะไรอ่ะ
รู้สึกเสียงคุณมันจะดังกว่าคนอื่นนะคะ
เอ้เรามาเล่นเครื่องนี้กันปะเครื่องเล่นเนี้ย มา
เออเออดูไม่ทันแล้วเนี่ย
เออมันจะเริ่มแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแล้วอีกยี่สิบสาม
ขึ้นเร็วขึ้น
เอาคุณรีบขึ้นขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
ค่อยๆค่อยๆกัน
ตอนนี้เราอยู่ข้างๆแล้ว
เพื่อน
สวัสดีเพื่อนรัก
เพื่อนเราจะตายกันไหม
หน้าตายนะหน้าตายนะเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง
Let's go
โอ้โหทำไมเนี่ยสวนสัตว์มีแต่อันมึนๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหเย้หนุกมากเลยสนุกมากเลย
มันหนุก ไม่หนุกเลยเวียนหัวเกือบตายละคลิปนี้เป็นคลิปที่ปวดหัวขอให้ทุกท่านโปรดใช้จักรยานโปรดใช้ยาดมเพื่อเป็นการดมเพื่อแก้การปวดหัวได้ด้วยนะคะ
โอ้มันเอียงมันเอียงมันเอียงแล้วมันเอียง
โอ้ย
บอกแบบบอกแบบ
ใครสร้างเกมนี้เนี่ย
เฮ้ยเราต้องไปหาอย่างอื่นเล่นแล้วดูดิเรามองดูสิมันมีอะไรน่าเล่นมั่งอ่ะหมดแล้วเหรอหมดแล้วใช่เหรอ
ไม่
เดี๋ยวดูอีกสักแป๊บนึง ไม่ไปหา
เราไม่ชอบป้ายร้านอาหารอะ กับรถแข่งนั่นที่เราเข้าไปได้
เออเดี๋ยวเราไปขึ้นรถแข่งกันอีกสักตาหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนด่าน เย้ จบจบจบยังเอ่ยครับผมจะรอ ตอนคือจะตอนคืนแล้ว
โอ้โหน่าจะจะดับแล้ว
มันเป็นอ่าจบแล้วไป
ไปหารถแข่งกันเร็ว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 
รถแข่งรถแข่งเราก็ต้องเดินไปทางนั้นแหละเดินทางอยู่ทางซ้ายอยู่เดินทางนี้นั่นแหละ รถไฟเหาะ เดี๋ยวผมจะไปข้างล่างไปในสั้นหกสิบเมตร
ข้างใน จะดับ
เร็วรีบๆฉุกเฉิน รอด้วยเพื่อน
นี่มันยังไม่ไป เลยเลยเฮ้ยอย่าเข้าไปเฮ้ยอย่า
รีบไปกันเถอะเราจะได้โอ้โดดโดดเข้าไป
โดด ในที่สุดฉันก็ขึ้นไปได้นะ
ไม่ได้อะเราหมดเวลาแล้วรอบนึง
หมดแล้วล่ะ
เราต้องยืนรออย่างนี้แหละ ยืนรอทั้งวันเลย
อืม
จบยังเครื่องเล่นเนี้ย เพื่อน
เฮ้ยแก แกแบ่งให้เราเล่นบ้างดิ
เออฟัง
เราจะมาแบ่งแกกันนะ อืม
ดูดูเขาเล่นนี่กันดิ
โอ้โหทำไมมีอะไรเนี่ย
สงสารเขาเล่นมาก
หืม
สงสารเขาเล่นอะไรนี่มากเลย จบยังเนี่ยเขาเล่นคนเดียวซะด้วย
ทำไม ไปถ่ายข้างกันเลย
อ่าเซลฟี่เซลฟี่ผมถ่ายภาพไว้ทำไมเนี่ย เร็วๆสิผมจะเล่นจบ
อันนี้ตาสุดท้ายจะเปลี่ยนด่านแล้วนะ
จบ
ถ้าไม่ได้จริงๆก็เปลี่ยนด่านเลย
ถ้าจริงๆก็ ขออภัยนะฮะ
นี่นี่นี่แก
เด็กเด็กรีบออกมาเด็กไอเด็กน้อยมึงรีบออกมาให้กูเล่นเอ้ยไม่สนุก
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวครึ่งจะตาแล้ว
จบยังจบยังจบยังยังไม่หมดเวลาอีกหมดรอบหมดรอบ
เร็ ว อย่า
เดินวนเล่นได้
เล่น
เดินวนเล่นกันนะ
รถ มัน
เดี๋ยวดูเขาขี่เล่นกันนะ อืมเขาจะสงสารผู้หญิง
เสียงดังมากเลยคุณเราปิดเสียงให้อยู่ถ้าไปสร้างไม่ได้อยู่
ก็เรา
ก็ดีแล้ว
ก็เราก็เราจะได้แบบมีความสนุกมาก็ไม่งั้นแบบเงียบขึบขึบจบยัง
จบแล้ว
เอ้ยมันไม่เดียว
เฮ้ยจบแล้ว
จบแล้วเย้
หายแรงมาเลย มา
อะไรเนี่ยทำไมผมลอยได้ทำไมผมลอยได้
ผู้หญิงมาแล้ว มา
อ๋อ
ชนกันชนนี
เดี๋ยว่เพิ่งมันขี่ได้แล้วเหรอโอ้มามามา
ผู้หญิงนะ มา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 
มาไป
มาแล้ว
ถ้าวิ่งกับนาถ้าเห็นภาพผมผมมันลอยก็ขออภัยเออเออชนชนชน
นี่ชนแน่ ชนกระเด็นเลยโอ้ยเร็ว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 
อ๋อ อ๋อผมแต่งตัวทำไมเนี่ย
นี่
ผมไม่ไปบ้านอ๋อชนแล้ว โอ้มาเออโอ้แหลกเลยชนชนไอ้บ้างไอ้บ้าง ไอ้บ้างมาเออหักเลี้ยวทันทีเรา ชน
มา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 
ไปครับโอ้เต็มที่ครับเต็มที่เราหลบครับโอ้โหไอ้ฟาง
นี่ นี่จับใครได้นะ
เฮ้ยมีคนมาเออชนแล้ว เออสนุกมากคนขับรถแป๊บ เออ ชนเลยชนเออชนชนชน
หน
ชนนับชนนะเฮ้ย
เฮ้ยกระต่ายเด็กกัน
ไอ้ไอ้ฟางไอ้ฟางไอ้ฟางเออชนชน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
เย้ สนุกมาก
แหวไปเลย
หลบหลบหลบห่ลบ
นี สู้สู้ นมนมนม
ชนชน
แหมทุกคนแกะนี
เดิน่พันสั้นเดินพันสั้นเออ
นี่อย่างนี้
อืม
หนึ่งสองโอ้โหบินอ้าวบิน
อ่าอ่า โอเคครับถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยนะฮะ
เย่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 สนุกจริงๆ
โอเคเสียงจากหูนะ
เย้ เย้
ผม
สนุกจริงๆเลยสนุกจริงๆเลยสนุกจริงๆเลยสนุกจริงๆ
ไม่ชอบดูหนังผี จบรอบจบรอบยังเนี่ย เออโอเคเราเปลี่ยนด่านไปเดี๋ยวผมเข้าบ้านหนึ่งเออ
สนุกจริงๆเลยสนุก จริงจริงสนุกจริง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 สนุกจริงจริง
โอ้
สนุกจริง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 
น่ากลัวจริงๆ
อ่ะ เข้ามาแล้วนิ่งยามลำพังน่าชักคิดถึง ความคิดถึงเธอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ แล้วเดี๋ยวนะขอไปดูชื่อก่อน ออกค่ะออกออกยังไง โฮมบ้านนี่ ไปซื้อรถ
ว้าวมีรถด้วย หมื่น
เมื่อเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหาคนรถจะเอามาแล้วตามมาค่ะตามมาได้เลย
โอ้โหเก็บตังค์ซื้อรถแบบ
โอเคคุณอยู่ไหน
ผมกำลังอยู่ในช็อป
อยู่ที่ อยู่ที่ไหน
อยู่ที่
ด่านไหน
อยู่ ว่าคุณจะเล่นด่านอะไร โหอันนี้เป็นเด็กเสียงหนึ่งแต่ดู
เอา Frozen Frozen very girl very girl
ไหน Frozen
Frozen เลือกหิมะ เปลี่ยนเพศได้แล้ว
ใช่ครับเปลี่ยนเพศได้ เรามาหาชุดอะไรใส่หล่อๆเท่ๆหน่อย ไม่เป็นเด็กว่าจะเอาอะไรเนี่ย อืม
นี่ผู้หญิงน่ารัก นะคะดูสิเราอ้วนพุงป่องกระเหล่งกระเหล่งนะคะ
อย่าทำร้าย
เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะไว้มีปีกด้วยเรานี่สวยไม่ใช่เล่นนะคะ ชมตัวเอง ชอบสีดำนะ
ไหน Frozen อยู่ไหน เนาะ ไหนอะ Frozen เลยแล้วดิ เออเออคุณซื้อปีกจากไหนอะ
ไม่เป็นผู้หญิงไงก็เลยเป็น
อืม ที่ไหนอยู่
ซื้อแม่งเลยสวยชุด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 
ไม่มีตังค์ซื้อเก็บตังค์ก่อนโอ้โห โถ่เอ้ยเดี๋ยวคุณนะโอ้โห Frozen ไปดิโก้ ไปดิโก
แล้วเดี๋ยว้นะ รอฉันก่อน
เราจะเก็บตังค์ซื้อของแล้วเราจะเก็บตังค์ซื้อรถสักคันนึงเก็บตังค์ซื้อรถแข่ง สี่หมื่นห้าหนึ่งโคตรแพงนี่นี่คุณใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่ ผมเท่มาก เร็วๆคุณพอแล้ว
โอเคได้แล้ว คุณอยู่ไหนอะ
ผมไม่
เราไปนั่งรถไฟกันไหมหรือว่าเล่นอะไรต่อดีโอ้ยไวกิ้งในที่สุดก็เจอได้แล้วไว
คุณ ผมไม่เห็นผมไม่เห็นคุณนะ
ไม่เห็นเหรอเห็น
เข้า Frozen ใหม่ งั้นเราเดี๋ยวไปเราเจอที่ในคิงดอมกันก่อน
สีผิวเราอ่ะมันแปลกๆอืมไม่รู้
คนมาแต่ซื้อของเลยคุณไม่ติ่ง
แฮปปี้เวลา
ที่ถึงเวลาปีกล่องสมบัติเปิดผนึกขึ้นคุณรอผมก่อน ผมกำลัง reload อ่าก็โอ้ยอะไรเนี่ยนักหนารอ Frozen ล้อรอบไวกิ้งล้อรอบไวกิ้ง
ได้
โอเคครับถ้า part นี้ก็ยาวไปก็ขออภัยเดี๋ยวเราเล่นจบของ Frozen แล้วก็เราก็จะไปไหนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคนสิครับว่าคนอยู่ไหมฮะ คุณเห็นเด็กผู้ชายผมชุดฟ้ากำลังเดินไปไหมฮะ
ไม่ใช่
นี่ไงผมเจอคุณแล้ว
โอ้ยเห็นแล้วเห็น
อืมโอ้ยติด
เอ้ยคุณทำให้รถไฟหมุนเลยไม่ใช่ไหม
ถ้าคุณก็ขยายไงขยายไงคุณขยายตั้งแต่ติดแค่แล้วคุณขยายใช้นิ้วดีๆไง
โอเคได้
ใช้นิ้วดีๆขยายเขาขึ้นรอบรอบนี้ไม่เห็นมีใครขึ้นอะไรเลย
โอเค
เราเล่นอย่างอื่นแบบไปไวกิ้งมันดูกากๆเอาไว้รอบหลังๆแล้วกัน
โอเคค่ะ
ดูที่มันดูท่าทางสนุกเอ้ยรถไฟอะชิงช้ารถไฟนี้ท่าทางน่าจะสนุก
ไปกันเถอะ เมืองหิมะหนามากเลยนะคะ
นี่สถานีอยู่นี่ เฮ้เฮ้เฮ้รอผมด้วย
โอ้ยคุณไม่รอพวกเรา
ว้าวนี่มัน รถไฟเหาะนี่รถไฟเหาะของแท้
เดี๋ยวเราจะให้เป็นป้ายคลิปใช่ไหมโอ้ยญี่ปุ่นอาริกาโตโกเซมัส
เฮ้ยเขาไปแล้วหนุ่มรถไฟมีใครนั่งไหมเนี่ยปล่อยไปอย่างนั้นอ่ะไม่มีใครนั่ง
โอ้ มันเดินตามเราเลย โอ้ยอะไรเนี่ยยังไม่ได้ทันขึ้นเลยไปซะแล้วรถไฟ
ม้าหมุนไหมม้าหมุน
ไปหามาหมุนก็ได้
เอ้ยอันนี้มัน
ระหว่างรอที่
อย่าบอกนะว่าที่จำมันแหละ ม้าหมุนม้าหมุนม้าหมุน เราขึ้นม้าหมุน
แล้วเราจะโดดลง
อยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ม้าหมุนอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยรอด้วยไม่คุณ โอ้ยวิ่งตาม
เราไปเที่ยวไหนเนี่ย
อ้ายอย่าไป
เร็วม้าหมุนกำลังจะไป รถไฟเหาะ
คุณอยู่ไหนอ๋อนั่นใช่ไหม
ไม่เห็นแล้ว
มันน่ามีนะ ถ้ามีเราก็ไม่สุภาพขออภัยด้วยนะ
เห็นมีเครื่องบินด้วยอ่ะเดี๋ยวผมดูที่มีเครื่องบินด้วย
อืม
เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อรถแข่ง
ไม่
เย้สนุกมาก
โอ้โหฉันชักตูดด้วย
โอ้บินแล้วบินแล้วโอ้บินแล้ว
ม้าบินได
ทำไมไม่ขี่หมูบินวะ
้
รถไฟมันเทียบชานชาลาแล้วอ่ะมันยังมันออกตัวไปแล้วอ่ะเด็กถือโป่งอีกไอ้ห่า
ไม่ทันสักอย่างเลย
ไม่ทันเห็นว่าหมุนเนี่ย
มีแต่ม้าหมุนน่ะ
เย้เด็กขี่เครื่องบินนะ ไม่อยากขี่มั่งอ่ะ
เอ
เฮ้ยเครื่องบินนะอยากขี่นั้นนะเห็นมันจอดอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
อ เห็นเห็นเห็นอยากขี่ว่ะ
เด็กเมื่อกี้เครื่องบิน
โอ้
เด็กบ้าเลย
อิจฉามากเลย
มันขี่อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยอิจฉา
ต้องรีบจบ
รถไฟก็ไป
ไฟมัน
โอ้ไวกิ้งก็ไปรถเครื่องบินก็ไปเหลืออะไรให้กูนอกจากม้าหมุนเดินทางชลาที่หนึ่ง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 จุดหนึ่ง
เหลือมาหมุนให้เราเนี่ย รีบๆจบยังเนี่ย
โอ้ยปวดขี้เลย
เย้สวยมากเดี๋ยว
ไม่ใช่เครื่องเสร็จแล้วเฮ้ยหาเครื่องบินดูเครื่องบินอยู่ไหน
เย้จบแล้ว ไปแล้ว
นี่เครื่องบิ ต้องใครด้วยโอ้โหมาแล้วค่ะเครื่องบิน
โอ้ยผมล่วงเครื่องบิน
คนเครื่องบินแตกแล้ว
ไม่ใช่แล้วอ๋อผมกำลังบินไป ขี่ช้ามากอะแล้วขี่ไปที่ แล้วขี่ไปชมเมืองกันไป
อยู่ตรงเมือง
โอ้โหโอ้โห ไปขี่ดูดิว่าเอ้ารถไฟเหาะมันก็ไปอีกรอบนะไวกิ้งจอดยังยังไม่จอดใช่ไหม
ไปที่ไอ้นั่นอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวผมลองไปตรงนี้ดีกว่า
โอ้ย
ไปเสาหลักมามันขึ้น
มันขยับไม่ค่อยได้เลย
มันขยับได้มันขึ้นลงลงบนบนแต่มันขึ้นช้าเฮ้ยคุณดูดูดูไททันไททัน โอ้บินบินบินโอ้มาดูบรรยากาศของไวกิ้งกันบ้างครับ โอ้โห ทุกคนได้สนุกกับไวกิ้งมากเลยฮะ
โอเคลงมา
แล้วรถไฟเหาะมาแล้วรถไฟเหาะจอดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
รถไฟเหาะจอดเทียบชานชาลามันไปแล้ว ไม่ทันแล้วมันไปแล้ว
No ในวันที่ฉันต้องอีกเท่าใด
<laughs> โอ้พี่ ไม่มีเครื่องเล่นอะไรหนุกๆเลยเหรอ เราอยากเล่นรถไฟเหาะ มาผมยืนคอยอยู่รอตรงนั้นแหละคุณเดี๋ยวผมขี่ขึ้นบินเล่นแป๊บ
อ่าได้แล้วแล้วไฟ
ไว้เดี๋ยวผมขี่ขึ้นตามเดี๋ยวผมขึ้นบินตาม ผมสลัดหลบสลัดทิ้ง
โอ้ยมีคนขับร่างฉัน
ถึงถึงยังอะถึงถึงยังถึงยัง เดี๋ยวผมเทียบชัน
ว้า ยเสียวว่ะเสียวว่ะเสียว
เทียบชานชายังใกล้ถึงชานชาบอกผมนะโอ้เห็นแล้วเฉียดมากเลยคุณนั่งไหนนั่งหน้าเหรอ
อืมนั่นน่ากับผู้หญิงภาษาญี่ปุ่นอาริกาโตโกเซมัส
โอ้ยเด็กหัวหัวเทาเทาก็บอกโอ้ยกูจะได้เที่ยวไหม มายังมายังมาถึง
ว้ายว่าเสียวว่าเสียวว่าเสียว
ถึงชานชาลายังถึงชานชาลา
ใกล้แล้วใกล้แล้วจะถึงแล้วอีกสายหนึ่ง
โอ้ยอีกสายหนึ่งเหรอ โอ้ยอยากเล่นมาก
โอ้โหโอ้โหว่าเสียวว่าเสียว
เราจะกระโดดเข้าไปได้ไหมอ่ะ ผมไม่ทันเลยอ่ะตัวเดี๋ยวคุณเล่นกับผมอีกรอบหนึ่งนะให้เด็กๆเห็นเด็กก่อนเถอะ ถึงยังถึงยัง
มาถึงแล้วมาถึงแล้วใกล้ถึงแล้วจังเลย
เล่นด้วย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 เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เอา เอาหายเอาเอา
เอาแล้วคุณไปไหนวะได้ด้วยไททัน อ๋อคุณไปชานชาลานู้นใช่ป่ะไม่ใช่ชานชาลานี้นี่ ยังยังมันขาดอีกอันนึง มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วขึ้นด้วยโถไม่ทันน่ะขึ้นไม่ได้เอาไม่ขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้ โอ้เด็กน้อยขึ้นไม่ทันนายรีบจบรอบสักทีสิฉันไปขี่เครื่องบินเล่นแป๊บ
โอ้ยจะถึงแล้วเนี่ย
หมดรอบแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
หมดรอบแล้วเหรอ เอ
ถึงแล้วโอ้ยอยากขี่อีกอ่
๊
โหเอ้ยแต่เกมมันเกินไป โอ้ยอย่าไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไม่นะไม่นะไม่นะ
ไปแล้วเหรอ ผมไปแล้วนายใครนั่งไปได้
โหไป
จะได้เล่นมันในชาตินี้
ไปเล่นเจ็ตสกี
สงสารเหรอเออไปไปไปเอาอยากเล่นนี่มากเลยยังไงชาตินี้ก็ต้องเล่นให้ได้ จำเราจำอืม ขี่เครื่องบินกันเถอะคุณ ไวกิ้งอะได้ยังมาดูดิ
ไวกิ้งไม่โหยากเลย แต่มันจะเสกได้ต้องใช้เวลาห้าสิบบาทเลย
ห้าสิบบาทเหรอ เย้ผมกลายร่างเป็นไททันแล้วคุณเห็นไหม ไททันไวกิ้ง <laughs> ยิก
ยักษ์มาถึงแล้ว
มีเด็ก
นี่ไงหมายจับไททัน
โย
หายไป ไปหาเรื่องเล่นต่อ
โอ้ย
มาหมดเลยโอ้ยรถโรงเรียนช่วยรับฉันที
ไหนอยู่ไหนรถโรงเรียนอยู่ไหนเนี่ยนั่นไงเจอแล้วช่วยด้วยขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยนั่งด้วย
เล่นด้วยโหเอ้
ไปรถไฟรถไฟได้ยังรถไฟ
ยงกจังเลย
เราไปดูรถไฟกันเถอะ
รถไฟได้แล้วแต่มันไปแล้วโอ้โห โอ้ยมีน้อยจังเลยแก
โอเคพันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย